สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงยุวชน ยู สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังแข่งรายการชิงแชมป์โลกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็มีทีมต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบหก ทีมด้วยกันนะครับ เริ่มจากอาร์เจนตินา บราซิล แคนาดา จีน ไชนีสไทเป โครเอเชีย โดมินิกัน เอกวาดอร์ อียิปต์ อิตาลี ญี่ปุ่น เม็กซิโก แล้วก็เปรูเจ้าภาพ เปอร์โตริโก ไทย แล้วก็ตุรกีนะครับ ทั้งหมด สิบหก ทีม ก็แบ่งเป็นกลุ่มนะครับ ก็ สี่ กลุ่ม เราอยู่ในกลุ่ม บี นะครับ ซึ่งในกลุ่ม บี นี่ก็จะมีจีน ตุรกี เอกวาดอร์ แล้วก็ไทย ก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่หนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเจอทีมอย่างจีนซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่นะครับ โดยเกมแรกของไทยนะครับ ซึ่งเพิ่งแข่งขันจบไปเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เวลาในไทยประมาณ ห้าทุ่มนะครับ ก็เรียกได้ว่าประเดิมเกมแรกไทยก็เจอของแข็งเลยนะครับก็เสียเปรียบนะครับทั้งความสามารถของนักกีฬาแล้วก็ความสูงใหญ่รูปร่างอะไรต่างๆของจีนได้เปรียบเยอะเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเราก็แพ้ <laughs> ล่าสุดตอนแข่ง ชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบหก เราก็แพ้ สาม เซตรวดเหมือนกันนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็จีนก็ย้ำแค้นให้กับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เช่นเคยนะครับ ก็เราแพ้ สาม เซตรวดด้วยสกอร์ สิบหกต่อยี่สิบห้า แปดต่อยี่สิบห้า และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ก็เซตสองนี่แพ้เยอะเลยนะครับ ก็มากระเตื้องในเซตที่สามนะครับ ก็การแข่งขัน ยู สิบเจ็ด ยุวชนหญิงชิงแชมป์โลก ครั้งนี้จัดที่สนามเมืองลิมาประเทศเปรูนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเรา สู้ไม่ได้หลายคนก็ถอดใจ พอเซตที่สองนี่ก็อาจจะเข้านอนเลย เพราะว่าเวลาการแข่งขันนะมันจะเป็นช่วงห้าทุ่มนะ ก็เป็นอะไรที่ก็มันดึกไปหน่อยนะครับ และอย่างสู้ไม่ได้จริงๆเลยนะครับ แต่ก็ยังไงก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับ เพราะว่าจีนเขาดีกว่าทุกด้านเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า พวกหนูไม่เก่งนะฮะ ก็ถือว่าได้แต้มขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เพราะว่าจีนเขาถือว่าสูงใหญ่แล้วก็เล่นได้ดีนะฮะ ได้เปรียบเราเยอะเลยนะครับ เรามาลองดูสถิตินะหลังเกมนะครับ ก็จากแมตช์สถิติไทยสู้ไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะในการโจมตีเนี่ยจีน ห้าสิบสี่ ไทย ยี่สิบสอง โอ้แพ้กันเป็นเท่าเลยนะครับ ก็มี เรียกได้ว่าเกือบทุก skill เราสู้ไม่ได้ แต่มีการเสิร์ฟ ace เท่านั้นนะครับ ที่เราเสิร์ฟ ace ได้ ห้า แต้มเท่ากับเขานะครับ สำหรับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดของไทยก็คือน้อง ณัฐชยา ทาแฮนะครับ หัวเสาทำไป สิบ แต้ม แล้วก็ฐานิตาเอี่ยมละอหัวเสาเหมือนกันครับทำไป เก้า แต้ม ส่วนจีน โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หมายเลข สิบ นี่ ยี่สิบ คะแนนเลยนะครับ แล้วก็หมายเลขสี่ก็ทำไปถึง สิบสี่ คะแนนเลยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยชุด ยู สิบเจ็ด ซึ่งในคืนนี้ก็คืออาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป เราจะเจอกับเอกวาดอร์นะครับ ซึ่งเป็นนัดที่สองก็คาดว่า ก็จะเป็น ทีมที่ฝีมือน่าจะเราไม่อ่อนด้อยกว่าเหมือนกับที่เราเจอกับจีนนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกก็จะลืมมาให้กำลังใจกับวอลเลย์บอลสาวไทย ยู สิบเจ็ด ยุวชนหญิงทีมชาติไทยกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจสปอร์ตด้วยการกดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ